เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า เมื่อคนลาวแห่ขอภาคอีสานคืนจากประเทศไทย เพื่อหวังให้ลาวนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ จากการรายงานของสื่อไทย เพจอีสานอินไซต์ได้ออกมานำเสนอการเปรียบเทียบความแตกต่างของทางด้านฝั่งไทยและฝั่งลาว โดยนำเสนอภาพอีสานของประเทศไทยมาเปรียบเทียบกับสปป.ลาวโดยรวม เนื่องจากทางฝั่งลาวและอีสานของไทยนั้น มีภาษาและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน แต่จำนวนของประชากรและสภาพเศรษฐกิจของไทย เพียงภาคเดียวนั้นก็สามารถแซงหน้าสปป.ลาวระดับประเทศได้ ภาคอีสานของไทยและประเทศลาวมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน วัฒนธรรมหลักของทั้งสองภูมิภาคนั้น คือวัฒนธรรมแบบลาว มีลักษณะโดดเด่นคือ ประเพณีเลี้ยงผีบรรพบุรุษ ประเพณีการแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแข่งเรือเป็นต้น อย่างไรก็ตามยังมีความแตกต่างบางประการเช่น ภาคอีสานของไทยมีวัฒนธรรมแบบภาคกลางของไทยเข้ามาผสมมากขึ้น เช่น ประเพณีลอยกระทงเป็นต้น รวมถึงยังมีวัฒนธรรมร่วมและประเพณีร่วมในภูมิภาคเช่น ประเพณีสงกรานต์เป็นต้น สรุปภาคอีสานของไทยและประเทศลาวเป็นภูมิภาคที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก มีภูมิประเทศและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามยังมีความแตกต่างบางประการที่น่าสนใจ ทั้งสองภูมิภาคนั้นมีศักยภาพในการพัฒนาร่วมกันในอนาคต และหลังจากที่เพจดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเปรียบเทียบของลาวและอีสานแล้ว ก็ปรากฏว่ามีคนลาวจำนวนมาก ถึงกับมีขวัญกำลังใจที่เห็นภาคอีสานเจริญก้าวหน้าแซงหน้าสปป.ลาว และคิดว่าหากสปป.ลาวขอคืนภาคอีสานจากไทย ประเทศลาวก็คงจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยมีคนลาวแห่มายินดีอยากให้อีสานกลับมารวมกับสปป.ลาวอีกครั้ง โดยคนลาวได้กล่าวว่าอีสานที่ดินลาวความจริงแล้วถ้ารัฐบาลลาวขอคืนก็อาจจะได้เหมือนกับประเทศอื่นที่ขอคืนก็เป็นได้ อีสานต้องเป็นเอกราชด้วยตัวเอง อย่างแน่นอนถ้าได้คืนสองฝั่งแม่น้ำโขง ระหว่างเศรษฐกิจจะกลายเป็นประเทศอันหนึ่งอันเดียวกัน คนอีสานบางกลุ่มก็กลายเป็นคนไทยแล้ว และปฏิเสธว่าไม่ใช่ลาวไม่ใช่อีสาน พวกนี้หัวรุนแรงกว่าไทยสยามอีก เพราะเขารู้ว่าตัวเองเป็นลาว พวกลืมกำพืช โดยภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าที่อีสานเจริญเพราะว่าเป็นของไทย ถ้าเป็นของลาวนะตอนนี้ก็คงไม่ต่างจากลาวในปัจจุบันหรอกครับ อยากได้คืน ลองถามคนอีสานดูว่าเขาอยากเป็นคนลาวไหม ราชการไทย เงินเดือนและสวัสดิการ ถ้าให้ลาวปกครองน่ะ เงินเดือนเขาก็ต้องลดให้เท่าลาวใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมคนอีสานไทย รักไทย เกิดมาก็ร้องเพลงชาติไทย สุขสบายเพราะประเทศไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าอยากได้ภาคอีสานคืนน่ะ ก็ต้องรบแล้วล่ะ ผมเป็นคนไทยที่เห็นใจคนอีสานที่ต้องมาปวดหัวกับเขมรและลาว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ราชอาณาจักรไทยประกอบด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ มาอาศัยอยู่รวมกันเช่น ไทย จีน มอญ เขมร พม่า ลาว แขก ฝรั่ง เป็นต้น ทุกคนที่เกิดมาและเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยก็คือคนไทย และราชอาณาจักรไทย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่สามารถแบ่งแยกได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมคนอีสานติดกับประเทศลาว ใครอยากไปอยู่ลาว และไม่ได้เป็นพี่น้องลาว อีสานไม่ใช่ลาวนะ ฉะนั้นลาวอย่าฝันหวาน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า เมื่อเขมรมีนิสัยชอบเคลมเป็นชีวิตจิตใจ เรื่องนี้จะเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย เลือกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คนพื้นถิ่นเดิมที่อยู่กันต่อมาไม่ขาดสาย จะรู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเอง เรียกต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเช่น พิมาย พนมรุ้ง ชื่อตรงตามจารึก อาจจะเพี้ยนเล็กน้อย ตามสำเนียงและกาลเวลาที่ผ่านไป แต่คนบางกลุ่มที่อ้างว่าตนเองเป็นเจ้าของวัฒนธรรม กลับไม่รู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเอง เช่น พระบรมวิษณุโลก วงเล็บชื่อเดิมของนครวัด ศรีคลีสวน วงเล็บชื่อเดิมปราสาทพระวิหาร แต่กลับมาเรียกชื่อตามไทยที่เป็นผู้ค้นพบ และจะไม่ให้มองคุณว่าเป็นคนนอกได้อย่างไร แม้แต่นับเลขฐานสิบขึ้นไปยังใช้ภาษาไทยเช่น สามแสบ สี่แสบ ห้าแสบ พัน หมื่น แสน ล้าน คำว่าสีเขียวก็เป็นภาษาไทย แต่กัมพูชาใช้เรียกสีน้ำเงิน แล้วนางงามกัมพูชาก็ชอบใส่กันมาก สีเขียว สีน้ำเงิน ถ้าให้ทายคนกัมพูชาในอดีตน่ะ ผลิตสีนี้ไม่เป็น จึงต้องเรียกสีตามไทย ไหนจะชอบใส่ชุดไทยอีก ชฎาเอ่ย สบายเอ่ย ผ้าถุงพับจีบหน้านางเอ่ย แต่เวลาคนกัมพูชาน่ะเถียงข้อมูลสู้คนไทยไม่ได้ จะไล่คนไทยกลับจีนตอนใต้อย่างเดียว ด่าไทยเป็นโจร เป็นขโมย ลงมาแย่งแผ่นดินกัมพูชา ถ้าเก่งจริงน่ะ ทำไมไม่เอาข้อมูลวิชาการมาสู้กัน เครมอีสานใต้ เครมบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ได้ถามคนท้องถิ่นหรือยังว่า เขาอยากเป็นคนกัมพูชาหรือไม่ แฮชแท็ก เครมโบเดีย โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าทุกวันนี้เขมรยังแยกไม่ออกระหว่างไตกับไทยว่าต่างกันอย่างไร ชอบไปเอาภาพคนไตมาแล้วบอกว่าเป็นคนไทย ถ้าเขมรจะใช้สมองอันน้อยนิดนิดหนึ่งว่าทำไมเขมรถึงเรียกคนไทยว่าเสียม ก็น่าจะเอะใจหรือชงนขึ้นมาบ้างว่าคนไทยแต่เดิมเรียกตัวเองว่าอย่างไรกันแน่ ถ้าคิดได้จะรู้ว่าแต่เดิมเรียกชาวสยามและเป็นที่มาของเขมรที่เรียกคนไทยว่าเสียมนั่นแหละ แต่พอเปลี่ยนชื่อมาเป็นไทยหน่อยนะ และบังเอิญชื่อใหม่เสียงมันไปคล้ายกับกลุ่มคนไตหรือคนไทยก็รีบสรุปแบบไม่ได้เรียนหนังสือว่าไทยก็คือไต ฉลาดส่องใสแท้ๆ เอ้าลาวเฉย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงแท้ที่สุดครับคนท้องถิ่นเดิมก็คนไทยทั้งหมดแม้แต่จังหวัดเดิมของไทยเมื่อก่อนน่ะเช่นพระตะบองศรีโสพลเสียมราชละแวกนั้นใช่หมด ถ้าสมัยนั้นไม่โดนฝรั่งเศสแยกไปกัมพูชาหรือเขมรแค่ติ่งเดียวเสี้ยวเดียวเท่านั้นประวัติศาสตร์ตนน่ะเพิ่งจะมาเกิดขึ้นมาไม่กี่ร้อยปีอย่ามาอ้างนครวัดเพราะนั่นน่ะคือของไทยศึกษาค้นคว้าข้อมูลกันบ้างไม่ใช่เที่ยวเคลมไปทั่ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเจ็ดสิบปีเองครับที่เป็นประเทศถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรมันคือคนป่าหลบหนีมาจากเกาะชวาเมื่อพันปีด้วยการแย่งชิงที่อยู่บนเกาะชวาใครแพ้สู้ไม่ได้ก็หนีลงแพข้ามทะเลมาถึงถิ่นสุวรรณภูมิของขอมสมัยนั้นขอมเป็นใหญ่ในถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดคู่กับพวกทมิฬอินเดียได้ช่วยกันสร้างปราสาทในดินแดนแห่งนี้จับคนป่ามาเป็นทาสแรงงานคือที่มาของเขมรยุคต้นนี้ ที่มีความเกี่ยวพันกันมาถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ